สวัสดีค่ะ ร้านกล้วยทอดเจ๊วันอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วค่ะ ก็ใช้ทอดกล้วยทอดทำให้กล้วยทอดเนี่ย เหลืองสวย ไม่อมน้ำมันไม่มีกลิ่นทำให้น้ำมันที่เหลือไม่ดำด้วยทำให้กรอบนาน สีสวย น่ารับประทานค่ะ
ร้านกล้วยทอดแม่นิดร้านกล้วยทอดตัวโกนะคะ อยู่หน้าโรงพยาบาลเพชรรัตน์เพชรบุรีค่ะ ใช้น้ำมันเม็ดในปาล์มอันนี้ค่ะ ใช้ดีนะคะกล้วยทอดจะเหลืองจะหอมกรอบอยู่ได้นานด้วยค่ะน้ำมันจะไม่ดำและไม่จับด้วย
ขายถั่วทอดใช้น้ำมันตรามาหลายปีแล้วค่ะ ของเขาดีจริงทอดแล้วน้ำมันดำช้าถั่วทอดสวย กรอบอร่อยค่ะ หอมด้วย
ใช้น้ำมันเนี่ย เพราะว่ามันดี เพราะว่าสีมันไม่เหลืองไม่ดำใช้ซ้ำได้ แล้วก็ขนมจะออกมาสวย กรอบหอม